ฟังบ่อยๆดีธรรมะนี่เขาฟังกันบ่อยๆ หรือไม่ก็ภาวนาเนี่ย ฉันก็ภาวนากันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยรู้เปล่า ไม่ใช่ว่าภาวนาสองสามครั้งแล้วก็ได้แล้วไม่ ภาวนาเป็นหมื่นเลยล่ะ เหมือนคำว่าไม่เที่ยงเนี่ยอนิจจังเนี่ย ก็ภาวนากันไม่รู้นับเป็นเท่าไหร่ ภาวนาเป็นว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็คืออนิจจังอนิจจังคือของไม่เที่ยงเมื่อของไหนก็ตามไม่เที่ยงของนั้นก็มีการ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เอาความไม่เที่ยงที่ตนศึกษาที่ตนท่องบ่นอยู่เนี่ย ไป ใช้กับสิ่งที่อยู่รอบข้างของตัวเอง นะมีเก้าอี้ก็ไม่เที่ยงโต๊ะก็ไม่เที่ยงอาหารการกินก็ไม่เที่ยงคนก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยงแม้แต่กาลเวลาก็ไม่เที่ยง อันนั้นภายนอกก็สู่ภายในอีก ก็เรื่องเกี่ยวกับภายในนี่แหละก็ไม่เที่ยงอีกนะความคิดก็ไม่เที่ยงความจำก็ไม่เที่ยง ความเห็นความคิดว่าแบบนี้ แล้วพอตกลงปรงใจแล้วพอเปลี่ยนใหม่อีกมันก็ไม่เที่ยงอีกตัดสินใจแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนการตัดสินใจใหม่มันก็ไม่เที่ยงอีกร่างกายก็ไม่เที่ยง วันนี้สุขสบายดีพรุ่งนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร เมื่อวานนี้เพิ่งฟื้นไข้อะวันนี้ก็ล่าเริงมันก็ไม่เที่ยงอีกทุกสิ่งทุกอย่าง มีความไม่เที่ยง เป็นที่ตั้งเป็นที่สามารถเอามาใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งความไม่เที่ยงนี่มันเปลี่ยนชื่อของมันนะ แบบหักก็เรียกไม่เที่ยงเสีย ลอกน้ำบูดเบี้ยว หงิกงอ หลุด อะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนจากสภาพเดิมมันแหละเดี๋ยวเขาบัญญัติชื่อมานั่นแหละ นั่นคือความไม่เที่ยงนะ เหมือนหลุดเห็นไหมล่ะหลุด เดิมทีมันอยู่อีกแบบอีกแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันแยกออกจากกันแล้วเขาก็เรียกว่าหลุด แตก มันก็แยกออกจากกันอีกนะแต่ใช้คำว่าแตกนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะต้องใช้บ่อยๆต้องท่องอยู่บ่อยๆ